มาแกไข่เจียวพริกแกงหมูสับราดข้าวหนึ่งจานรส ตอกไข่ไป เราจะไปกันแบบไวๆจะสายแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรส ประมาณนี้ แล้วก็น้ำปลา มันจะต้องมีกลิ่นน้ำปลาเลยเนาะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปแก ความเผ็ดเลือกได้นะ ประมาณนี้ พริกแกงเราตำเองแล้วมันก็จะเผ็ด ตีให้เข้ากันแก ตีให้เข้ากัน ให้เข้ากันเลยอ่ะเลิศ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไป แล้วก็ตีให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ชะอมไปหน่อย ใส่ประปรายไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ตีให้เข้ากัน พอไปทอด เปิดเตาแก๊สเลย เหมือนเดิมเราจะใช้ วัตถุแทนความมัน ของน้ำมันเนาะ เป็นไขมันดี
ไหว้มันก็ได้ ไม่มีผลไม้ เดี๋ยวก่อนรอ
เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่อยๆ เลิศ หอมมาก เลิศ สวย เลิศ ว้าว น่ากินมาก สวยไหม เลิศ ไปเสิร์ฟ เสิร์ฟ คลีนๆ สมมุติว่าเป็นการอบกันแล้วกันนะ เป็นไข่เจียวอบ สมมุติว่าเป็นไข่เจียวอบ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไร สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะแก ไปแล้ว เดี๋ยวไปทำงานสาย เลิศแล้วเจอแก